ดูกันมาหลายภาคแล้วก็ควรจะต้องดูให้จบ
อืม
ซี จี ดีจริงๆ แค่ตัว teaser มาก็ยังเห็นว่า
เนียนกิ๊บ
สมจริงสุดๆเลยเนาะ
อืมสวัสดีฮะอืม
สวัสดีครับอ่านี่เออร์ตี้นะครับ
พี่โจ๊กฮะ
นุ่นโต้งอ่า วันนี้เจอกับเราสองสามคนนะครับในเพจภาษาหนัง
<laughs> เออ เออ
วันนี้เรามาอยู่ใน
ภาษาหนัง reaction trailer ครับ
อ่าติดตามได้ในหลายช่องทางนะครับ
อืม
ใน TikTok ใน
อืม อืม
Facebook
ครับ
YouTube
ไอ จี
อ่า สะดวกช่องทางไหนติดตามเราช่องทางนั้น กดไลค์
ครับ
กดแชร์ กดติดตามให้เราจะเป็นแรงใจให้พวกเรา
อ่าเป็นพระคุณอย่างสูง
ทำคลิปอย่างนี้ให้คุณดูเรื่อยๆ อ่า
<laughs>
เขาเรียกอะไรทำนาหวาน ตอนนี้ขยันมาก โพสทุกวัน มันต้องมีสักคลิปหนึ่งที่คุณชื่นชอบอ่า
มันต้องโดนหน่อยแล้วว่าเฮ้ยเออ
มันเป็นไปไม่ได้นะที่จะถูกใจคุณทุกคลิป
ครับ
แต่มันเราหวังว่ามันคงมีบ้างในบางคลิปที่ถูกใจคุณ
ที่จะโดนใจกันบ้างนะอืม
แต่เราไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นคลิปไหน
อืม
ฉะนั้นก็ต้องดูทุกคลิปนะครับ
เออ <laughs> บังคับว่ะ
อ่ะ วันนี้เรามาดู
วันนี้เป็นหนังพี่หนังโรงมันจะรีเมคหรือว่าเป็นภาคต่อ
หนังหนังหนัง
น่าจะภาคต่อ
ภาคต่อเลยเหรอ Kingdom of the Planet of the Apes อืม
อ๋อ มันคือเป็น ไอ้นี่ไง
อาณาจักรแห่งพิภพวานร
มันเป็นหนังจักรวาลของไอ้ไอ้ Planet of the Apes
Planet of the Apes
ใช่
อ่า มันคือ
อืม
มันคือเป็นโลกสมมุติถึงว่าถ้าวันหนึ่งลิงมัน
อ่าครองโลก
มันครองโลกอะโลกแม่งจะเป็นยังไงจริงๆเรื่องนี้ต้นขั้วมันตั้งแต่เป็นหนังตั้งแต่ปี
เออ
เจ็ดสิบแล้วนะ
ดึกดึกดำบรรพ์มาก
แล้วมันโดนรีเมคมาเป็นหนังรอบหนึ่งเนาะ
อืม
เป็นแมตต์เดมอน แล้วด้วย ซี จี มันด้วย ซี จี ที่มันพัฒนาขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กลายเป็นมีภาคต่อภาคแยก
สมจริงขึ้น
อันนี้ก็เป็นภาคต่ออีกอันหนึ่งใช่ไหม
ซึ่งเป็นภาคใหม่ถูกไหม
น่าจะเป็นภาคต่อจากเดิมเหมือนก่อนหน้าเนี้ยซีซ่า
เดิมที่ เอ่อเดิม
เอ
ซีซ่าคือตัว
ที่ซีซ่ามันหนี
อ
เริ่มเริ่มอาณาจักร
เข้าป่าไป อ่า
อ่า
แล้วก็เหมือนเริ่มสู้คนเริ่มสู้ไม่ได้ละ
คือซีซ่าเนี่ยเป็นไอไอลิงตัวเนี้ยที่มันฉลาดสุดๆ
อ่า
ฉลาดฉลาด
สุดๆที่พูดได้
ฉลาดเท่าเทียมมนุษย์เลย พูดภาษามนุษย์ได้เลย
เออ
คิดเหมือนมนุษย์เลย
เออ
มันไม่ควรจะโดนอยู่ โดนมนุษย์
โดนขัง
โดนมนุษย์เอามาขังเอามาเลี้ยงดูเนาะ
อืม
แต่เขาโดนเลี้ยงดูคนที่ครอบครัวที่เป็นพระเอกนางเอกเนาะที่แบบจิตใจดีเนาะเขาเขาก็เลยมีเขาเรียกอะไรเศษเสี้ยวของหัวใจอันหนึ่งที่เขาก็
อืม อืม อ๋อ
ก็ไม่ได้คิดว่ามนุษย์แม่งเลวทุกคน
อ่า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 
อ่า อ่ะ อันนี้เป็นภาคต่อของเขา
ครับผม
อ่า ลองดูกันตกลงเป็น
มา
teaser หรือ trailer เนี่ย teaser trailer
น่าจะ trailer นะพี่
When I sleep,
อ่า
I see strange things.
เห็นอะไรอ่ะจ๊ะ
โดนเมืองนอกนี่มันนิ่งเนาะ
<laughs>
Not memories.
โดนไทยแม่งสั่นอะไรไม่รู้
ลมลมแรง
เออ
No things.
เมืองนอกก็มีลม
<laughs>
เย็ดแค
I see
่
เลี้ยง
everything.
เลี้ยงอินทรีอ่ะขี่ม้าเลี้ยงอินทรี
อ่า
ก็เป็นคนแล้วอ่ะ
That is not
นี่ไงพูดชัดด้วย
everything.
everything
อ่านี่ตัวเอกเป็นตัวเอกนะ
ซีซ่าซีซ่า
ลิซ่า ที่ไม่ใช่สลัด
อ่า
<laughs> เอานี่
ตอนนี้ตอนนี้ซิสเลอร์ออกโปรนะ
อะไรพี่
สลัดบาร์ร้อยสามสิบสี่บาท
จริงเหรอ
พร้อมน้ำ refill
จริงเหรอ
เราเป็นคนชอบกินสลัดบาร์ที่ซิสเลอร์
เฉพาะวันเปล่า
วันธรรมดา
เฉพาะวันธรรมดาทุกวัน
ใช่
โอ้แต่ว่าบางสาขาก็ไม่ไหวนะ
จริงเหรอ
เออสาขาที่แบบต่างจังหวัดไกลๆหน่อยอะแต่กลับแถวบ้านไปได้
เฮ้ยนี่ เซ็นทรัลเลียบด่วนเนี่ยมันดี
อ๋อวิทวิวอ่ะ
เอออีกวิว
เออเออเพราะคนคนมันอีกระดับหนึ่งไงเวลากิน
เป็นห้างดีนะให้เอาสัตว์เลี้ยงเดินในห้างได้เลย
อืม คอมทั้งนั้นนะ
โหแม่ง ซี จี สุดตีน
นะ ใช่เลยอ่ะ
อีกหน่อยไม่ต้องถ่ายหนังกันแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> เออ
Coming soon
กล้องมันทำอะไรวะ
only เร็วๆนี้ซึ่งแปลว่า
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เออ
โอ้ย ซี จี นี่โอ้โหสุด
นะ
ตีน
ลิงนี่แม่งใช่เลยนะพูดชัดแจ๋วเลย <laughs> เออเป็นไงพี่ชอบไหมชอบชอบอันที่มันเป็นแบบเขาเรียกเขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกอะไร
เออ คือคือจริงๆเราชอบไอ้ Planet of the Apes นะ
อืม อ่าอ่าอ่าอา
แต่พอภาคต่อแล้วเราเฉยๆเราว่ามันควรจบของมันอะคือคือ
อ๋อ
เราว่าพอเป็นภาคต่อแล้วมันเออมันเพ้อเจ้ออะคือ
มันอิ่มแล้ว <laughs>
เราเราชอบเราชอบภาค ภาค original อะ
ล่าสุด อ่าอ่า
ไอ้ภาคต่อเราเฉยๆเว้ยมันมันเหมือน
อ่าอ่า
มันไปกันใหญ่ละ
อืม
แต่พอแบบ
ครับ
พอพวกภาคต่อเงี้ย ซี จี มันดีชิบหายเนาะ
อ่ามันมันทันปัจปัจจุบันไง
ไม่รู้ว่าถ่ายยังไงอะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นคนเขียวอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ถ้าอย่างนี้จะไม่เขียวนะพี่
ไม่เขียวเลยไหม
จะเป็นจุด
อ๋อเอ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 อ
จุดแท็กจุดแท็กกับตัวคน
จุดแท็ก
อืม
คือจริงๆมีนักแสดงแหละขี่ม้า
อืม
ใช่
แล้วก็เขียน ซี จี ครอบนักแสดงอีกทีนึงอ่า
ใช่
แล้วไงวะแสดงนำโดย
จุดแท็ก <laughs> มิสเตอร์จุดแท็ก
สมมติเงี้ยได้ชิงออสการ์จะได้ชิงออสการ์ไหม acting ยอดเยี่ยมเงี้ย
ไม่น่าได้
เอ้าก็คนเล่นเหมือนกันนะ
<laughs> คนเล่นเหรอเออ
มันเหมือนมันมันก็เหมือนอวตารอวตารก็คนเล่นนะไม่ใช่ว่าเขียน ซี จี ขึ้นมานะ
อืม
ก็เขียนเป็นซี
ก็จริง
จี ครอบคนอ่ะ
ก็นี่นี่เวลาพูดคนก็พูดนะ
ใช่
ใช่
เออมันก็มีจุดแท็กเอา ซี จี ไปครอบอีก
ซี จี กี่ปีวะเนี่ย
<laughs> เออดูไหมพี่ดูไหม
ไม่ดู
เฉยๆนะ
เฉยๆอาจจะเป็นที่เราด้วยนะเรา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 รู้สึกเออเนี่ยเหมือน
อืม อ่า อิ่มอิ่มตัวแล้วอิ่มตัวแล้ว
Star Wars อ่ะไอ้เหี้ยอะไรของมึงนักหนาวะอะไรเงี้ย
อ่า ก็เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วเขาก็ต้องทำต่อพี่
มีคนดูจริงๆเหรอวะ
มีมีมีแฟน
สาวกเขาเนาะ
ใช่ใช่เยอะแต่ก็มีคนทั้งชมไม่ชมอะไรเงี้ยพี่ลองถามพี่ทีมดิ
เหมือน
<laughs> พี่พี่ทีมก็ดู
อ๋อเออไม่แน่อย่างเราก็ชอบดูขุนพันธ์นะเราก็ดูทุกภาค <laughs> เออทั้งที่แบบ
เออเออ
อะไรวะสามภาคนะ
เออเออ <laughs> แต่ละฟื้นแต่ละฟื้นนั่นแหละ
เออ เออ
เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมี trailer มาอีกแหละ อันนี้น่าเป็นแค่ teaser
ซีจีดีชิบหาย เนียนกิ๊บ
นะ
เนียนกิ๊บไม่ลอยนะ
นั่นน่ะดิ ขนเขินผิวนะ
เออ เอออารยธรรมล่มสลายอะไรเงี้ยลิงแม่งครองโลกแล้วธรรมดาไม่ว่าจะคนหรือลิงอ่ะแม่งมีคนหลงอำนาจ
<laughs> บัด อืม อ่าแน่นอน
อ่าอ่ะเรื่องนี้ถ้าใครเป็นแฟน
เออเออ ครับ
เขาเรียกซีรีส์อะไรกันนะเป็นแฟนซีรีส์พวกจักรวาลของหนังอ่า Planet of the Apes เนี่ยเออพวกลิงครองโลกเนี่ยเรื่องนี้ก็ควรต้องดู
เอฟเอฟ อืม อ่าอ่าอ่าก็ไปตำกัน
ดูกันมาหลายภาคแล้วก็ควรจะต้องดูให้จบ
อืม
ซี จี ดีจริงๆแค่ตัว teaser มาก็ยังเห็นว่า
เนียนกิฟ
สมจริงสุดๆเลยเนาะ
อืม
อ่า โอเคปีหน้าสองพันยี่สิบสี่เจอกันเรื่องนี้
ครับ